สะ อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ขอคารวะพระรัตนตรัยพระเจ้าใหญ่ที่เจริญพร้อมกันทุกคนนอ รัตนตเย ป
ปมาเทนะ
มา
ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโน พันเต รัตนตเยปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโน พันเต รัตนตเยปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโน พันเต
คารวะพระเดชพระคุณหลวงพ่อเด้อ มหาเท
เท เรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโน พันเต มหาเท เรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโน พันเต มหาเท เรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโน พันเต
อุกาส
อุกาสะขมามะพันเต
กมามะพันเต
อุกาสะขมามะพันเต
สกมามะพันเต อุกาสกมามะพันเต
อุกาสะขมามะพันเต พระเดชพระคุณหลวงตานะครับพร้อมโดยลูกศิษย์ลูกหาทุกฝ่ายนะครับ ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตนะครับ เดินทางมาถวายสักการะพระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระครูกิติโกศลนะครับที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เด้อมาทุกปีนะครับในช่วง เข้าพรรษานะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่การประพฤติปฏิบัติธรรมกรรมฐานนะครับ ก็มาขอพร ถวายสักการะขอพรจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับพระมหาเถระนะครับ และขอบำรุงธาตุขันธ์ของพระเดชพระคุณด้วยนะครับ เด้อทุกปีนะครับวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ นิพพานะปัจจโยโหตุ